ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ หุ้นเด็ด 3 ตัวที่ให้ในรายการเมื่อเช้าที่ FM 97 นะคะ
ครับ
ค่ะ มีตัวที่พูดถึงนะคะ ตัวแรกก็คือเกียรติธนานะคะ
ครับสำหรับตัวนี้ก็
ค่ะ
ยังถือได้ต่อนะครับ
ค่ะ
แนวต้านถัดไปเนี่ยมีที่ 1.2
อันนี้ย่อจากเช้าลงมาอีกนะ ตอนเมื่อเช้าบาท 11 12 มั้ง
ใช่ครับ ก็
ค่ะ
รับเนี่ยประมาณเนี้ยครับ 1.11 1.1 นะครับแล้วก็จุด
ยังอยู่
cut loss คือ 1.08
ค่ะ
ครับ ด้านบนก็คือ 1.2
ค่ะ
แต่ผมขออัปเดตตลาดนิดนึงตอนนี้คือแนวต้านถัดไปเนี่ยคือประมาณ 1530 นะครับ
ค่ะ
ซึ่งคาดว่าน่าจะมีการพักฐานระยะสั้นก่อน
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือส่วนใหญ่ถ้านะ timing ตรงเนี้ยมันน่าจะเป็นการขายทำกำไรไปส่วนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ เพราะว่าตลาดที่ขึ้นมาตั้งแต่วันศุกร์เนี่ยนะครับ ขึ้นมาถึงวันอังคารเนี่ยผมว่าน่าจะมีการอ่อนตัวระยะสั้นบ้างนะครับ เพื่อลดความร้อนแรง
อืม ค่ะ
นะครับ อันนี้คือตลาดสมมุติว่าถ้าใครมีกำไรแล้วก็เริ่ม take profit นะครับ
อืม
และอย่างที่สมมุติจะเข้าก็คือเข้าตอนนี้ถ้าตลาดมันพักฐานเนี่ยอาจจะเหมือนกับว่ายังไงเหมือนกับว่าจะมีต้นทุนสูง
ค่ะ
แล้วก็ต้องถือเพื่อรอรอบหน้าเมื่อตัว SET Index มันพักฐานระยะสั้นเสร็จมันถึงจะขึ้นต่อก็คือจะถือยาวหน่อย
ค่ะ
นะครับอันนี้ผมบอกไว้ก่อนคือถ้าใครยังไม่ซื้อก็อาจจะรอเซ็ตพักฐาน
ค่ะ
ก่อนแล้วค่อยซื้อก็ได้อย่างเกียรติธนาก็เหมือนกัน ก็คือถ้าจะซื้อเลยก็คือถ้าหลุดต่ำกว่า 1.08 cut loss
ค่ะ
ถัดไปก็คือ 1.2 ขายนะครับ อย่างตัวถ้าแนะนำ SCN ใช่ไหมพี่
ค่ะ
ก็คือตอนนี้มันใกล้ 14 บาท อยู่ประมาณ 13.6 13.7 ก็
ค่ะ
Let Profit Run ก็คือถ้าต่ำกว่า 13.3 13.4 ให้ขายไปก่อนเพื่อรับ Profit
ค่ะ ล็อก profit นะ
นะครับ ใช่ครับ ถ้าต่ำกว่า 13 3 13 4
ค่ะ
นะครับ อันนี้คือ SCN แล้วก็ตัวอีกตัวหนึ่ง Aqua ใช่ไหมฮะ ที่แนะนำไปช่วงเช้า
ค่ะ ค่ะ Aqua
ใช่ ก็ยังนิ่ง ๆ อยู่นะครับ ก็ตัวนี้ราคา 0.94 ก็ 0.92 cut loss นะครับ ด้านบนมี 1.05 บาท
ค่ะ
นะครับ ส่วนตัวที่ถือยาวแน่นอนก็คือสิริที่แนะนำไปนะครับ ไปขายประมาณ 2 บาท
ค่ะ
ครับผม ก็อัปเดตเรื่องตลาด
อืม ค่ะ
ครับ
แล้วตอนเย็นเก็บตัวไหนไหมทางเทคนิค
คือถ้า คือก็ถามจริงอยากให้เน้นขายมากกว่าดีกว่า
ค่ะค่ะอืม
ครับเพราะอย่างถ้ามีก็มีดูอยู่เหมือนกันอย่าง PTG อ่ะพี่
PTG คืออะไรนะ
ครับไอตัวปั๊ม
ปั๊ม
น้ำมันอ่ะ
เขียวๆอ่ะอ๋อ
ใช่ครับ PTG ก็ ซื้อตอนนี้ไปขายที่แนวจุดสูงเดิมของมันก็คือประมาณ 11.60 บาท
ค่ะ
อือฮึครับแต่มันก็ คือไม่ไกลนักเท่าไหร่อ่ะ ประมาณ 11.6 11.8ประมาณเนี้ย
อืม ค่ะอืม
ครับผมถ้าผมอยากจะเล่นนะครับ
อืม
แต่ก็คือ ก็สรุปดีกว่าก็คือเน้นขายพี่มันขึ้นมาครั้งเนี้ยมัน เหลืออีก4 จุดเองอะ SET Index อะ
อื ม
อืม
ค่ะ
ครับ ครับผม
PTG ทางเทคนิคเนาะ
ครับใช่ใช่
อืม11 บาทอืม
แล้วก็อย่าง อืมอย่างตัว future ใช่ไหมฮะมันก็อย่าง
ค่ะ
CDM อย่างเงี้ย
ค่ะ
CDM ก็ขึ้นมาแล้ว
อ๋อค่ะค่ะ
ถึง1010
ค่ะ
แนวต้านมี1070ถึง 1014
อืม อืม
ก็แนะนำเป็นปิดสถานะ long ทำกำไร
<laughs> ค่ะ
ครับอือฮึแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครเหมือนจะเปิดสถานะใหม่ที่ผมแนะนำเป็น
อืม
short ละ
ค่ะ
นะครับก็ ใช้จุด cut loss คือถ้าสูงกว่า1014 cut loss
คัดลอสนะฮะ
ใช่ครับก็คือง่ายๆตอนนี้เล็งเปิด
อืม
short อะ
อืมอืม
ครับส่วนใครมี long อยู่ก็ปิดทำกำไร หรือว่าถ้ามันไม่ถึง1014แล้วแบบเหมือนลง
ค่ะ
ย้อนกลับมาแล้วต่ำกว่า สักประมาณ1006เนี้ยก็ไม่ดีละอาจจะล็อก profit เหมือนกัน
อืมค่ะ
ครับผมครับ
อืมตลาดก็ขึ้นเลยเนาะช่วงนี้
ใช่ครับ
ขึ้นด้วยเหตุผลทางเทคนิคหรือว่าปัจจัยอะไรคะที่เข้ามาดันตลาด
อืม ก็คือที่หนึ่งผมดู sentiment ตลาดมันดีด้วยไงพี่คืออย่างยุโรปเปิดมาก็บวกไปแล้ว2%
อืม
นะฮะมันก็ทำให้แบบsentiment บ้านเราดูดีขึ้นในช่วงบ่าย
ค่ะ อืม ตาม
แต่คงไม่เกี่ยวกับข่าวเรื่องเลือกตั้งนะใช่ไหมฮะ
ของเราเหรอฮะ
อืมครับเพราะมีข่าวมาว่าก็คือทางคสชเนี่ยเขาจะเหมือนกับทำประชามติก่อน
อ๋อทำมา
ถึงจะมีทำให้เลือกตั้งจากเดิมเนี่ยเลื่อนไปอีกครั้งหนึ่งก็คือจากเดิมเนี่ยอาจจะเกิดสักประมาณไตรมาสหนึ่งปีหน้าใช่ไหม
ค่ะ ฮะ ค่ะค่ะ
ก็เลื่อนไปอีก3 เดือนแต่ไม่รู้จะเกิดหรือเปล่า
อืมต้องรอประชามติก่อนนะฮะ
<laughs> แต่คงไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้หรอกเพราะว่า
เออ อืม
เหมือนกับในตลาดก็เหมือนคือผมว่ามองไม่มีระยะนะว่าจะเลือกหรือไม่เลือกตั้งเพราะโอกาสมันน้อยที่เลือกตั้ง
ค่ะ อืม
เออคือความชัดเจนมันยังไม่มีเลยอ่ะ
ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อออกมาว่าเหมือนกับว่าคืออาจจะช้าหน่อยแต่ตลาดไม่ลบก็คือเขาไม่ได้คาดหวังอยู่แล้วอะว่ามันจะมีการเลือกตั้งในเร็วๆนี้อะไรเงี้ย
อืม อืม อืมก็ชัดเจนว่าตลาดเคลียร์แล้วล่ะไม่เลือกตั้งเร็วๆนี้ ก็เลยขึ้นถูกปะ
ก็ ไม่รู้เหมือนกันผมมองคือถ้าใครคิดว่าถ้าสมมติว่ามีเลือกตั้งแล้วมันมีเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้นมา มองช็อตไปข้างหน้าแต่ ถ้าไม่มี รัฐบาลนี้อยู่ต่อไปมันก็เหมือนสานต่อเศรษฐกิจผมว่ามันก็ดีนะถ้ามองอีกมุมหนึ่งอะไรเงี้ย
อืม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 
นะครับเพราะว่าเศรษฐกิจไอ้เรื่องการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานอะไรเงี้ยมันก็จะ
ก็ ค่ะ
go on ได้ต่ออะไรเงี้ยฮะ
ก็ตกลงให้ความหมายนะ ก็คือรัฐบาลอยู่ต่อก็ต่อได้อะไรอย่างเงี้ยนะ
แต่เรื่องการเมืองอ่อนไหวพี่อย่าไปพูดเลยผมกลัว
เออจ้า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 เออเออเออกลัวเหมือนกันกลัวเหมือนกันเพราะพวกเราชาวตลาดหุ้นเราอย่าไปยุ่งกับเขาเลย
ผมกลัว ใช่อือฮะ
หากินกันไป
ฮะแต่ว่าง่ายๆคือสรุปว่าคือมันจะมีเลิกหรือไม่เมื่อผมว่ามองตลาดไม่ได้อะไรมากมายแล้วอะ
ค่ะ อ๋อ
เพราะว่าเขาคิดเขาไม่ได้หวังไงว่ามันจะมีเลือกตั้ง
อืม
ถูกไหมพี่
ค่ะค่ะอ่ะ
เพราะว่า ก็นั่นแหละ เปลี่ยนเรื่องดีกว่า
อืมโอเค
ก็เดี๋ยวปัจจัยเอาอันเดียวอันนี้เดี๋ยวประเด็นข้างหน้านะวันพรุ่งนี้จะมีรายงานประชุมเฟดใช่ไหมฮะต
ทีนี้ ค่ะ
อนดึกๆ
ค่ะ
ก็ไม่น่าจะมีอะไรคือ message ยังเหมือนเดิมก็คือยังไม่ได้ขึ้นดอกเบี้ย
ค่ะ
แล้วก็มันจะมี วันที่21 22พฤษภาคม ประชุม EU อันนี้ก็ตามเรื่องกรีซว่าจะเหมือนกับว่ามีความคืบหน้าเรื่อง การให้ความช่วยเหลือทางการเงินหรือเปล่า นะครับซึ่งตอนนี้อาจจะต้อง
ค่ะ
concern หน่อยเพราะว่า ถ้ายังไม่ได้รับเงินช่วยเหลือเนี่ยมัน time frame มันจะเริ่มบีบแล้วเพราะอะไรเพราะว่า อาทิตย์หน้าเนี่ย ก็คือเข้าสู่ช่วงปลายเดือนพฤษภาคมใช่ไหมฮะคือกรีซเนี่ยจะมีดีลชำระต้องหาเงินมาส่วนหนึ่งเหมือนกันเพื่อจ่ายเงินเดือนให้กับลูกจ้างภาครัฐประมาณ 2.5 พันล้านยูโร
ค่ะ
ซึ่งถ้าหาก ตัวที่คุยกับ EU อ่ะยังไม่รับเงินช่วยเหลือเนี่ย นะครับแม้ว่าจะจ่ายหาเงินมาจ่ายลูกจ้างภาครัฐได้แต่ว่าสภาพคล่องเนี่ยมันจะตึงตัวมากๆเลย
ค่ะ
ดังนั้นตลาดอาจจะเริ่มมีความกังวลอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เป็น sentiment ลบ ให้กับตลาดต่างประเทศรวมถึงบ้านเราได้
ค่ะ อืม
ในอาทิตย์หน้าหากว่าประชุม EU ในวันที่ 21 22 เนี่ยมันยังไม่มีความคืบหน้าครับผม
ค่ะอืม
แล้วก็อัปเดตเรื่อง fund flow นิดนึง
ค่ะเชิญค่ะ
นะฮะคือตอนนี้ ถ้าเห็นจะเห็นว่าเงินบาทเริ่มแข็งค่า นะครับก็ส่วนหนึ่งอาจจะกลับเข้ามาเก็งในส่วนตลาดตราสารหนี้อีกครั้งหนึ่งว่าGDP
ค่ะ
ออกมามันยังไม่ค่อยดีนะครับอาจจะเก็งเรื่องลดดอกเบี้ย
อืม ค่ะ
ซึ่งมันก็จะดีต่อ
อืม
อานิสงส์สู่ SET Index ด้วยเพราะว่า fund flow กลับเข้ามาเนี่ยมันก็จะเข้ามาตราสารหนี้มากหน่อยแล้วก็ ส่วนเล็กน้อยอาจจะเข้ามา SET Index แต่ที่สำคัญคือ
ค่ะ
ที่มอง SET Index ดีเพราะอะไรเพราะว่าการลงจำกัดเนื่องจากมีตัว Trigger Fund ซึ่งปัจจุบันก็ออกมาประมาณ 4-5 กองนะฮะ
อืม
มูลค่าโครงการประมาณ 5,000-6,000 ล้านบาทถึงเซ็ตลงก็ยังต้องซื้อ
ค่ะ
แต่ timing ช่วงสั้นเนี่ยคืออาจจะอ่อนตัวระยะสั้นก่อน
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าใครจะซื้อ เนี่ยผมรอให้เกิดการอ่อนตัวก่อนให้ซื้อจะดีกว่าแล้วช่วงนี้เป็น timing ของการขายสำหรับคนที่ซื้อมาแล้วรอบก่อน
ค่ะ
นะครับก็เป็นเช่นนี้ครับพี่
โอเคได้ค่ะแล้วทองคำคืนนี้ล่ะคะ
ทองคำใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็ สำหรับทองคำก็ยังดีอยู่นะครับ ถ้าตาก็ดูตราบใดที่มันไม่ต่ำกว่า 1,210 เหรียญต่อออนซ์นะฮะ
ค่ะค่ะ
ก็ยังเป็นเน้น long อยู่แล้วก็ไปปิด
ค่ะ
long position ที่ประมาณสัก 1230 มา 1240
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ก็ถือต่อไปลองเนาะ
ครับ
ค่ะอ่ะ position ได้ค่ะคุณอ๋องขอบคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับผม
ค่ะค่ะคุณอ๋องก็มองทางว่ายังขึ้นอยู่นะ
ครับ